นี่นะ
ถ้าเปิดใบบ้าง
อันนี้อีแม่ หมูลูกหมูเต้า จะมาขอขมา ขอขมาป่อ ที่ได้ร่ำได้เหลียไป ป่ออาโหสิกรรมมือหมูลูกหมูเมียเด้อป่อเด้อ ป่อ ป่ออาโหสิลูกคือแม่นะ คือป่อไปสบายไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าถ้าป่อเป็นอย่างไปนะ นอป่อนอ
มือตาพ่อกะ
มือตาพ่อกะแม่เปิ้นก็ขอขมาป่อแล้วนะ
อืม
ป่อหันแม่ก็ นี่แน่เปิ้นนั่งอยู่นี่แน่ ป่อหันล่ะ
เดินออกมาเหรอไม่เอาขันนี่เหรอ
แม่มากำขันนี่ ป่อ นี่นะ แม่เปิ้นขอขมาป่อแล้วนะคือป่ออาโหสิคือเปิ้นเน้อ
พ่อมา
อันใดที่แม่ได้วางคือป่อไป ป่อก็อาโหสิคือแม่แม่ก็อาโหสิคือป่อ
เอามือนี่มา เออมามาเป็นจะได้ครับขัน
ตอนนี้ไปป่อจะสบายแล้วนะแม่เปิ้นบ่ว่าหยังละน้อ ป่อหันแม่ก็
เหมือน เหมือนตาพ่อกับพ่อ
ป่อหันละอี้ หันแม่ก็
เหมือนตาพ่อกะ
เออเนี่ยเปิ้นขอขมาป่อแล้วนะ ที่ป่อที่แม่ได้ว่าได้ยากันอีแน่น้อป่อน้อ แม่มาขอขมาละเด้อ
ถือดูน้ำตาตกนี่
อืม เนี่ยเด้ออัน
เนี่ยเออน้ำลุงบอยห้องเลี้ยงมา
อันนี้ อันนี้เอาแม่แม่ขอขมาป่อละเด้อนะ เออขอขมาละ เออ นี่ไว้บนหัวนี่ก่อน
อืม
ไว้หัวฮะ
เออ
เหมือนเหมือนตาพ่อ
อืม ป่อฮับหูแล้วเนาะ หูแล้วเนาะป่อเนาะ ฮะ